สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะ ฟังข่าวจากช่องทางไหนทางด้านกีฬาเนี่ย ก็ได้ยินชื่อของวิวกุลวุฒิ วิทิตศานต์นะครับ เพราะว่าวันนี้น้องวิวเนี่ยได้สร้างประวัติศาสตร์สั่นสะเทือนวงการแบดมินตันโลกเลยนะครับ ทุกชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอเชีย แล้วก็ในยุโรปเนี่ยต่างจับตามองนะครับ นักแบดมินตันไทยวัย 23 ปีมือ 8 ของโลกคนนี้นะครับ ซึ่ง หลายๆคนบอกว่าน้องวิวเนี่ย ศักยภาพตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นมือหนึ่งของโลกได้นะครับ อย่างไม่เป็นทางการ เพราะว่าเขาสามารถโค่นมือหนึ่งของโลกลงมาได้ครับ เมื่อรอบที่แล้วและวันนี้ก็ปราบนะครับ มาเลเซียไปได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ตอนนี้น้องวิวคว้า เหรียญรางวัลคือเหรียญเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ ในวันพรุ่งนี้เนี่ย ทันอกทันใจเลยนะฮะจะมีการแข่งขันกีฬาแบดมินตันในโอลิมปิกเกมที่กรุงปารีสนะครับในรอบชิงชนะเลิศ ประเภทแบดมินตันชายนะครับ น้องวิวนะครับกุลวุฒิเนี่ยจะพบกับวิกเตอร์อาเซนเซนนะครับมือวางอันดับ 2 ของโลกจากเดนมาร์ก ซึ่งอาเซนเซนคนนี้นะครับมีความสูงถึง 191 เซนติเมตรก็คือสูงกว่าน้องวิวนะครับ พอสมควรก็จะเข้าชิงชนะเลิศนะครับหลังจากอาเซนเซนนะครับสามารถชนะนักแบดมินตันชาวอินเดียมาได้นะครับเมื่อตอนหัวค่ำ ก็พรุ่งนี้นะครับก็จะพบกันในเวลาประมาณนะ เพราะว่ามันจะมีการแข่งขันประเภทหญิงก่อน ประมาณ 20:40 น.นะครับไม่ก่อนหน้านั้นนะครับ 20 นาฬิกาก็ 2 ทุ่ม 40นี่แหละครับ โดยน้องวิวเนี่ย นะครับก็ได้กำลังใจนะครับ แฟนนะฮะน้องปิ๋วไปเชียร์ถึงขอบสนามนะครับถือว่าเป็นกำลังใจ นะครับให้นักแบดมินตันหนุ่มของเรา ได้มีกำลังใจแล้วก็น้องปิ๋วบอกว่า กุลวุฒิหรือน้องวิวเนี่ย ฝึกซ้อมอย่างหนักครับ ฝึกซ้อมมาหนักมากมุ่งมั่นมากในครั้งนี้และมีสมาธิในการแข่งขันมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นนักแบดมินตันชายไทยที่กำลังจะสร้างประวัติศาสตร์ให้วงการแบดมินตันไทยนะครับ ในการเข้าชิงชนะเลิศกีฬาประเภทแบดมินตันประเภทชายเดี่ยว ครั้งแรกในการ ชิงเหรียญทองนะครับ ของสมาคมกีฬาแบดมินตันไทยเลย ถือว่าถ้าเกิดว่าน้องวิวทำได้นะพรุ่งนี้สามารถชนะวิกเตอร์อาเซนเซนได้ ก็จะได้รับเหรียญทองนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ วงการแบดมินตันไทยเนี่ยถือว่าต้องจารึกไว้เลยนะครับว่าน้องวิวทำได้ น้องวิวก็เป็นมือวางอันดับ 8 พรุ่งนี้เจอมือวางอันดับ 2 ของโลกครับ ก็ถือว่าเป็น แมตช์ที่ทุกคนผมคิดว่านะแฟนบอลเราก็ดูนะไม่ใช่แค่แฟนกีฬานะครับเพราะว่าข่าวน้องวิวนี่ดังเหลือเกินครับตอนนี้ มันก็ดังพอกับ เรื่องข่าวกับนักชกนะครับ XXYY นี่แหละที่เรากำลังติดตามอยู่ นะครับน้องจันจำเนี่ยก็จะชกนะครับ หลังน้องวิวไปอีก1วันครับวันที่7นะครับชกดึกหน่อยครับต้องตี 3นะครับ ใครอยากพิสูจน์ โครโมโซม XY หรือว่า XX เนี่ยก็พิสูจน์กันได้ครับพรุ่งนี้ ตี 3ครับดึกหน่อยครับ ก็ถือว่าเป็น แมตช์ที่ ชาวโลกให้น้อง จันแจ่มเนี่ยเป็นตัวแทนของ สตรีโลกนะครับในการเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างให้เป็นปกตินะครับ ก็รอติดตามครับโอ้โหมันเหลือเกินครับโอลิมปิกครั้งนี้มีสีสันมากครับและคืนนี้พลาดไม่ได้นอนดึกอีกแล้วครับ นะครับเทพบิวนะครับภูริพลบุญสอนสุดยอดลมกรดไทยอายุ18ปีครับ กำลัง เป็นเยาวชนที่ขึ้นมานะครับยังมีโอกาสทำผลงานได้เยอะครับแต่น้องบิวนะครับ เป็น นักวิ่งจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ คืนนี้นะครับเวลาตี 1กว่าๆเนี่ยจะลงทำการแข่งขัน ประเภทวิ่ง100เมตรชายนะครับกับนักวิ่ง ลมกรด ระดับโลกจากทั่วโลกเลยนะครับหลังจากที่ น้องบิวภูริพลเนี่ยสามารถผ่านรอบแรกมาได้ นะครับในการ วิ่งได้อันดับ3เข้ามานะครับ คืนนี้นะครับตี 1กว่าๆเนี่ยรอเชียร์ให้กำลังใจน้องภูริพลน้องบิวนะครับ ก็ถือว่าโอลิมปิกครั้งนี้เนี่ยตื่นเต้นครับรู้สึกจะมีบรรยากาศโอ้โหดราม่าเยอะ นะครับมีทั้งความสุขมีทั้งรอยยิ้มมีทั้งน้ำตามีทั้งความกังขา นะครับเรื่องของน้องเมรัชนกนี่ก็ซาบซึ้งเหลือเกินครับ ในการแข่งขัน ก็ถือว่าโอลิมปิกครั้งนี้นะ สามารถโอ้โหแม้กระทั่งคุณขออภัยนะฮะคุณสุทธิชัยหยุ่นกำลังพูดข่าวสงครามไม่ดี นะครับก็ยังต้องมาทำคลิปเกี่ยวกับน้องบิว นะครับเป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามันสะเทือนวงการทุกวงการนะสำหรับโอลิมปิกครั้งนี้นะครับผมคิดอย่างนั้นนะ ผมเองก็อดไม่ได้ที่คุยเรื่องนี้เพราะว่าก็นั่งดูเหมือนกัน เดินเข้าไปในบ้านเจอทีวีจอใหญ่นะครับก็เห็นแฟนนั่งดูโอลิมปิกเราก็ไปนั่งดูด้วย มันก็มีเรื่องมาพูดมาคุยอย่างนี้แหละครับพอดูแล้วมันก็รู้สึก คล้อยตามนะสนุกไปกับเขาด้วย นะครับ สำหรับเรื่องฟุตบอลของเรานะครับ คือคลิปนี้จริงๆแล้วผมอยากจะคุยด้วย นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่อง ท้ายคลิปไม่ท้ายคลิปแล้วครับเพิ่งมาได้ครึ่งคลิปเนี่ยอยากจะคุยเรื่องเนื้อหาสาระเลยแหละแต่ว่าในระยะนี้ขอคุยเรื่องโอลิมปิกในต้นคลิปสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่า กำลังเป็นสิ่งที่หลายๆคนสนใจ ที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วที่สุด ของทีมชาติไทยช้างศึก นะครับในรุ่น U19 ปี ซึ่งจะมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลสี่เส้านะครับ ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ เป็นรายการแรกสุดนะครับในการแข่งขัน ก่อน ทีมชาติไทยชุดใหญ่ แล้วก็ก่อนทีมชาติ U16 ปีของทีมชาติไทยของเรา ซึ่ง U19 ปีเนี่ย ถ้าดูไปแล้วนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ากำลังเกิดปัญหาอะไร นะครับ ใน ความรู้สึกแล้วก็วงการฟุตบอลไทยคือผมมีความคิดอย่างนี้นะเพราะว่าผมเองทำคลิปเกี่ยวกับฟุตบอลไทยมาตั้งแต่แรกๆถ้าท่านเคยติดตามผมมานานแล้วจะรู้ นะครับว่าผมเนี่ยมีอุดมคติในลักษณะที่มองเกมฟุตบอลเป็นเกมฟุตบอลในลักษณะที่ ผมบอกว่า มีมุมมองทัศนคติแบบ Japan Way ในระบบครอบครัวฟุตบอลแล้วก็พีระมิด2ยอดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในตำรา Japan Way และอีกอย่างหนึ่งนะครับพื้นฐานก็คือเราเคยเล่นกีฬามาเราเข้าใจคำว่ากีฬาดี นะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย หลายครั้งหลายคราที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ย ไปเสมอหรือเล่นฟอร์มไม่ค่อยดีได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์ นะครับผมเองก็พยายามทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยช้างศึก ชุดใหญ่นะครับที่โค้ชอิชิเป็นคนคุมทีม หลายเรื่องหลายราวมันสลับซับซ้อนครับ ถ้าเกิดเรา ไปฟังมาแล้วเราก็พูด ฟังมาแล้วเราก็พูดฉาบฉวยเนี่ย แน่นอนครับหลายสิ่งหลายอย่างมันสลับซับซ้อนยกตัวอย่างเช่นทีมชาติไทยช้างศึกเราเนี่ย ไม่ได้เข้ารอบ18ทีมสุดท้ายคัดเลือกฟุตบอลโลกเพราะอะไร มันก็ยังเป็นประเด็นที่มันค่อนข้างจะหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กฎกติกาของฟีฟ่า ตารางการแข่งขัน นะครับหลายเรื่องเรื่องลึกมีเยอะ และเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงโค้ช ของทีมชาติไทยการเปลี่ยนแปลงสมาคม มันมีหลายประเด็นครับหลายเรื่องมากๆซึ่งมันมาประกอบกันแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไปพูดรายละเอียดปลีกย่อยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรพูด แต่ถ้าเกิดเราไปฟังมาแล้วมาดราม่ากันมันมีเรื่องที่พูดผิดเยอะมันพูดผิดได้เยอะเลยครับ ดังนั้นผมจึง พูดห่างๆเกี่ยวกับเรื่องว่าประเด็นทำไมทีมชาติไทยถึงไม่ได้เข้ารอบ ก็พูดเป็นบางครั้ง พอพูดเสร็จผมก็เลิกพูด นะครับมันมีหลายประเด็นมาก และเกี่ยวข้องกับการโอนตัวผู้เล่นเกี่ยวกับประชากรของประเทศต่างๆ เกี่ยวกับนโยบายต่างๆของฟีฟ่า นะครับที่ให้สิทธิ์ในการโอนตัวเพิ่มเติม ที่เพิ่มโควต้าหลายสิ่งหลายอย่างครับ แล้วก็เราเองก็เปลี่ยนจากโค้ชมาโนโพกิ้งมาเป็นโค้ชมาซาดะอิชิ ก็อยู่ในระหว่างคาบเกี่ยวของทัวร์นาเมนต์นะครับ ทีนี้วนมาถึงเรื่อง U19 ของเราเนี่ย ถ้ามองในมุมที่ผมกำลังมองตอนนี้นะครับ แน่นอนครับผมยอมรับ การเล่นของ U19 เราเนี่ย ไม่สวยงาม ผมเองก็ยังรู้สึกขัดใจรู้สึกดัด เวลาดูเกมเนี่ยมีการส่งกลับหลัง มีการเล่นที่ค่อนข้างที่จะไม่รวดเร็ว สปีดบอลช้า การเข้าทำไม่หลากหลาย นะครับหลายสิ่งหลายอย่าง หรือที่เพื่อนๆใช้ กันนะครับชอบพูดนะครับในลักษณะชอบคอมเมนต์หรือว่าชอบ มองในมุมว่าบอลไม่มีทรง นะครับก็ถือว่าเป็นวลีฮิตนะครับบอลไม่มีทรงแล้วก็ส่งขึ้นหลัง เล่นแบบโบราณเล่นช้า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันเป็นสำเร็จรูปสูตรสำเร็จ ผมเองก็เคยพูดครับแต่ผมไม่นึกว่าเพื่อนๆหรือใครจะมาจำคำพูดแบบนี้เพราะว่าการพูดมันก็จบไปแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ องค์รวมของฟุตบอลไทยงานของน้องๆ U19 ปี ที่เขาทำมาได้ในระดับที่น่าพอใจในระดับทัวร์นาเมนต์ ถ้ามองในรูปแบบที่เป็นมืออาชีพจริงๆแล้ว ส่วนปีกย่อยอย่างคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาเดินไปเนี่ย ถึงแม้เขาจะดูไม่ดีนะ ดูไม่ดีที่ว่าไม่ใช่การแต่งตัวนะ บุคลิกลักษณะเขาอาจจะดูตลกก็ได้ฝรั่งหลายคนก็ตลกนะ ผมเห็นฝรั่งหลายคนเนี่ยเวลาจะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันดูเก้ๆกังๆครับแขนก็ยาวขาก็ยาว นะครับทำอะไรก็ดูไม่ดีอ่ะ เขาทำอะไรดูไม่ดีครับบางสิ่งบางอย่างในบุคลิกลักษณะเขาสู้คนเอเชียไม่ได้ คนเอเชียเนี่ยจะมีความคล่องตัวกว่า นะครับมี สรีระที่ทำอะไรดูไม่เก้งก้างอ่ะ บทสรุปนะครับ แต่ประสิทธิภาพเขาได้ ประสิทธิภาพเขาได้ ถ้าเกิดว่าเขามาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแข่งกับคนเอเชียคนเอเชียเนี่ยดูดีครับ ทำอะไรกระฉับกระเฉงมีความอ่อนตัวมีความคล่องตัว ดูลื่นไหลกว่าแต่ฝรั่งเนี่ยจะดูเก้งก้างบางคนเนี่ย เดินมาก็ยังไม่รู้ว่าเขาอยู่ยังไงมาเนี่ยทำไมแขนขาเขายาวแล้วเวลาเขาเดินเวลาเขานั่งเวลาเขาทำอะไรเนี่ย มันรู้สึกว่าเราดูแล้วมันรู้สึกขัดตาเราไปหมดเลย แต่ทำไมประสิทธิภาพในการทำงานของเขาในการทำงานบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำเหมือนกับเราเนี่ยเขาได้เยอะกว่าเรา เขาทำได้ดีกว่าเรา นี่คือรูปแบบที่เรามองเห็นกับสิ่งที่เกิดขึ้น เช่นเดียวกันครับ กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ช้างศึกชุดใหญ่ในชุดของมาซาดะอิชิเนี่ย ผลงานต่างๆก็ดู ออกเก้งก้างนะเหมือนฝรั่งนี่แหละ แต่ว่าผลงาน อันดับทีมชาติไทยเราขึ้นมาไม่รู้กี่อันดับ และเราถึงแม้จะเสมอมาก็มีแต่เสมอทีมระดับเอเชีย นะครับ และเราก็สามารถเอาชนะ ทีมในระดับที่ อยู่ในระดับเราหรือต่ำกว่าเราได้ ค่อนข้างจะดีนะครับในผลงาน นี่เองครับเป็นสิ่งที่ผมกำลังพูดว่า U19 เช่นเดียวกัน นะครับก็สามารถเอาชนะ ทีมที่อยู่ในระดับเดียวกันมาได้ เกือบทุกทีมหรือระดับต่ำกว่า และเขายังสามารถนะ เอาชนะทีมชาติ ออสเตรเลียในรุ่น U19 มาได้ ทีมออสเตรเลียก็ยอมรับ และสิ่งที่สื่อมวลชนเกาหลี ตีข่าวเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่กรุงโซลเนี่ย นะครับ Seoul Earth on Us เนี่ย ตีข่าวว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยเป็นทีมที่มีแผนมีการเล่น ที่ยอดเยี่ยม สามารถเอาชนะ ทีมชั้นนำ ของเอเชียเราอย่างออสเตรเลียได้ เป็นสิ่งที่เกาหลีเขายอมรับจริงๆครับ ไม่ใช่สิ่งที่เขา make เพราะว่าเขามองอะไรครับเขามองดูประสิทธิภาพประสิทธิผลที่เกิดขึ้นครับ เขาไม่ได้มองว่ามาจะเหมือนฝรั่งเก้งก้างหรือเหมือนคน รูปหล่อเอเชียอย่างเราที่ อาจจะเหมือนพี่มาศเนี่ยหลบหมัดได้20หมัดนะ หรืออาจจะเหมือนเดินไปตามตลาดแล้วดูดี แต่มันดูเก้งก้างมันดูไม่ดี ดูที่ประสิทธิภาพประสิทธิผลที่มันเกิดขึ้น ซึ่งผลงานของ U19 ชุดนี้ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเลยครับ ดังนั้นนะครับไอ้สิ่งที่เรามาพูดกันเป็นสูตรสำเร็จกันเลยว่า สูตรสำเร็จนะ ให้ผมพูดตอนนี้เอาไหมฮะ สูตรสำเร็จที่เราพูดกันตอนนี้ไม่รู้ไปฟังใครเข้ามานะครับไม่รู้ไปฟังใครเข้ามาแล้วเป็นคำฮิต กำลังติดปากกันลืมไปนะครับว่านี่คือทีมชาติไทยของเราเอง สูตรสำเร็จก็คือส่งคืนหลัง เล่นโบราณ นะครับแผนการเล่นไม่หลากหลาย บอลไม่มีทรง พูดวนๆอยู่แถวเนี้ย และสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่านะ ผลงานที่เกิดขึ้นกับU19ที่ผ่านมาเนี่ย เราสามารถชนะสิงคโปร์ชนะบรูไนนะครับ แต่เราชนะออสเตรเลียด้วย เราผ่านเข้ามานะครับ เรามาพ่ายแพ้เพียงลูกเดียวกับอินโดนีเซียท่ามกลางผู้คน 42,000 คนครับ ในสนามกีฬาเมืองสุราบายา ในนัดชิงชนะเลิศเพียงแมตช์เดียว นะครับ เราสามารถ ผ่านเข้ามาได้จนถึงรอบชิงชนะเลิศผ่านมาเลมาได้ ตรงนี้เองครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่านะ ผมก็ไม่พูดง่ายๆว่าตอนนี้ผมกำลัง สงสัยอย่างยิ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกับ แฟนบอลแล้วก็ผู้ชมกีฬาของบ้านเรา นี่ผมยังไม่พูดถึงเรื่องครอบครัวฟุตบอลเลยนะว่าคนที่เข้าใจเรื่องครอบครัวฟุตบอลเข้าใจเรื่องการมองเกมฟุตบอลแล้วเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าคล้อยตามกับสิ่งเหล่านี้หรือไม่ นะครับ ถ้าท่านนะครับถ้าท่านผ่านชีวิตมาเยอะทำงานมาเยอะ แล้วท่านก็อาจจะ เคยไปนั่งสมาธิบ้างนะครับท่านเข้าวัดบ้างหรือท่านทำอะไรเป็นผู้ใหญ่มาบ้างเยอะเนี่ย การรู้สึก มองอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเนื้อหาสาระ มากกว่ารูปแบบ หรือการมองข้ามอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เป็นสาระสำคัญเนี่ย ผมคิดว่าสำคัญอย่างยิ่ง ผมเองก็เห็นในจุดบกพร่องของทีม U19 ที่ดูไม่สวยงามดูไม่ดี นะครับไม่ต่างจากท่านหรอก ผมเห็น ผู้เล่นแผงมิดฟิลด์เดินเล่นอยู่ก็มีครับ ผมเห็นการส่งกลับคืนแล้วตีบตันขึ้นทำไม่ได้ก็เยอะแยะหลายจังหวะ ผมเห็นบางจุดนะครับบางลูกที่เด็กๆเล่นไปแล้วเด็กไม่รู้จะเล่นยังไงที่หน้าประตู ดูเก้งกัง ไม่เหมือนทีมชาติผมก็เห็นหลายลูก แต่ทำไมเราชนะทำไมเราได้รองชนะเลิศล่ะครับทำไมเราได้อันดับ2จุดนี้ต่างหากครับเป็นจุดมหัศจรรย์ นะครับ เราต้านออสเตรเลียได้ยังไงโดยผู้เล่นแค่10 คน มันไม่ใช่เรื่องฟลุกครับ หลายคนบอกว่ามันมาเพราะฟลุกที่จริงมันไม่เรื่องฟลุกมันไม่ใช่เรื่องฟลุก และสิ่งที่ผมประเมินนะหลายคนบอกว่าไปแข่งกับอาร์เจนตินาเนี่ยไปเจออาร์เจนตินาเมื่อหนึ่งทีมอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยไปเจอกับ เกาหลีใต้แน่นอนว่าต้องแพ้ อินโดด้วย แต่ผมว่าไม่ใช่ครับ มันจะมีอะไรสำคัญสำคัญเกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างด้วยตอนไปแข่งเนี่ย นะครับแล้วเจอทีมชาติอิรัก หลายคนก็บอกว่าแพ้อิรักหลุดลุยแน่ คุณอย่าลืมนะครับว่าอิรักเนี่ย ranking อันดับโลกเขาต่ำกว่าออสเตรเลียนะครับ ออสเตรเลียU19 บูล็อกชุดนี้ชนะมาแล้วนะครับ แล้วทำไมต้องกลัวอิรักด้วย นะครับ ถ้าเราคิดตรงมุมนี้นะถ้าเราจะเดินก้าวหน้าต่อไปว่านี่คือช้างศึกเนี่ย เราต้องให้กำลังใจเด็กๆให้กำลังใจน้องๆนะครับในการก้าวต่อไปแล้วก็ทาง ทีมงานที่สร้างทีมนี้มาก็ต้องปรับปรุงด้วย สิ่งต่างๆที่มองเห็นมันเป็นเรื่องความจริงแฟนบอลก็พูดถูก เดินเล่นกันก็มีครับ จริงครับฟิตก็จริงครับแต่เด็กยังไม่เข้าใจแผนการเล่นการเข้าทำก็เก้งกัง ที่เขาบอกครับเหมือนฟุตบอลที่ เป็นฟุตบอลที่ไม่น่าจะเป็นทีมชาติเลยเวลาเขาทำมันดูไม่คล่องแคล่ว รู้สึกอายเพราะไม่รู้จะอายทำไมครับกีฬา นะครับ ฝรั่งผมบอกแล้วเดินไปในตลาดเดินเยาวราชเนี่ยดูแขนขาเก้งก้างจะนั่งแต่ละทีเข้าวัดก็ยังนั่ง พับเพียบไม่ได้นะครับทำอะไรก็มันยิ่งน่าดูตลกกับเราเขายังไม่ตลกกันเลยครับ ผมไม่เห็นคนญี่ปุ่นเขาตลกนะ เวลาเขาทำอะไรบางอย่างเนี่ย เขาทำอะไรมันก็ดูตลกอะแต่เขาไม่ตลกแต่เขาทำเพื่อให้สำเร็จ นี่คือคนที่เขาเจริญแล้วเขามองครับเขาไม่มามอง เกี่ยวเรื่องดราม่าเกี่ยวกับเรื่องหรือเราหรือประเทศเรามันมีตลกเยอะเกินไปอะตลกคาเฟ่ เมื่อก่อนเนี่ย นะครับเป็นอาชีพที่ใครไม่อยากเป็นหรอกตลกอะ แต่ทำไมคนอยากเป็นตลกครับทุกวันนี้เพราะได้เงินนะมันรวย เพราะฉะนั้นตลกจึงเป็นอาชีพที่มีเกียรติมากนะวันนี้เพราะว่ารวย นะครับแล้ว ในตลกหลายๆคนที่เป็นรุ่นอาวุโสเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเหตุมีผล เป็นคนที่มีจิตใจดี นะครับ ส่วนทำไมคนอยากเป็นตลกทุกวันนี้เพราะมันรวยครับ เรามาขำเรามาตลกเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้นะ ผมเองนี่ก็ตลกครับชีวิตผมก็ดูอะไรผมก็ขำเหมือนกันแต่บางครั้งนะฮะ บางเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญกับชีวิตเราเป็นเรื่องสำคัญกับประเทศชาติ เป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับองค์กรใหญ่ๆเนี่ย ที่เรากำลังสนับสนุนหรือเรากำลังให้กำลังใจกันเนี่ยโดยเฉพาะในครอบครัวฟุตบอลวงการฟุตบอลเนี่ย ไม่ควรจะมองในมุมตลก นะครับไม่ควรจะอาย ไม่รู้จะอายทำไมครับ คือถ้าพูดไปมันก็เหมือนผมพูดในคลิปแรกๆอ่ะ ผมไม่ได้พูดซ้ำนะ ฝรั่งอ่ะ ในการที่เขาเห็นทีมต่างๆที่พยายามต่อสู้อย่างถึงที่สุดเนี่ย เขาไม่ตลกครับ เขาถือว่าเป็นสปิริตเขาปรบมือให้ด้วย ถึงจะแพ้อะไรก็ช่างเขาปรบมือให้ เขาถือว่าเป็นสปิริตในการแข่งขัน แต่ถ้าเกิดว่าเราทำได้ดีด้วยเนี่ยเขาก็ชื่นชมยกย่อง ผลรวมนะครับอย่าไปกลัวว่าจะแพ้เลยครับ เราชนะมาได้นะแข่งกับอินโดนีเซียที่คือพูดได้ง่ายนะหลายๆคนนะถ้าเกิดถามตามความจริงนะเขาบอกว่า U19 เนี่ย เจอมาเลเซียก็โดนมาเลเซียอัด 4-0 5-0 คอยดูสิที่ไหนได้ครับ มาเลเซียทำอะไรเราไม่ได้ครับ อินโดนีเซียก็ยิงประตูเราได้1ประตู ผมถามว่ามีแมตช์ไหนที่เราโดนถล่มหลุดลุ่ยไหม 4-5 ประตูต่อ 0ไม่มีครับ แม้กระทั่งออสเตรเลียก็ยังแพ้เรา แล้วคุณเอาอะไรมาประเมินว่าเราจะไปหลุดลุ่ยนะครับให้กับอินโดนีเซียที่กรุงโซล เอาอะไรมาประเมินว่าเราจะแพ้ อย่างหลุดลุ่ยกับทางเกาหลี อาจจะหลุดลุ่ยครับ แต่ทำไมล่ะครับ ทีมชาติอาร์เจนตินาก็คืออันดับ1ของโลก นะครับทีมชาติเกาหลีเนี่ยอันดับ3ของโลกถ้าเราหลุดลุ่ยอินโดนีเซียก็จะหลุดลุ่ยเหมือนกัน แล้วเราจะต้องอายใครครับ คำพูดเหล่านี้ผมคิดว่าตรรกะมันไม่มีนะฮะตรรกะมันไม่มี นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องบอลไม่มีทรงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นคำพูดที่ มันเชยนะสำหรับผมอะ มันเชย ไม่พูดดีกว่าครับคำว่าบอลไม่มีทรงอะมันผมคิดว่าเลิกพูดนะคำนี้ผมคิดว่า มันตกยุคอะ คำนี้นะครับ พูดเรื่องอื่นไปดีกว่านะครับผมคิดอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับผมไม่คิดเลยคำพวกนี้นะ เรื่อง U19 บอลไม่มีทรง U19 ส่งคืนหลัง U19 บอลโบราณผมคิดว่ามันตกรุ่นไปละ ฟังมันดูไม่เท่ฟังมันดูไม่ทันสมัยมันดูไม่ฉลาด และมันดูไม่ตลกด้วย สำหรับผมนะเพราะผมคิดเลยไปไกลแล้วว่าองค์รวมของฟุตบอลไทยเป็นอย่างไร เราไปแข่งครั้งนี้มีคุณูปการต่อทีมเยาวชนมากแค่ไหน นะครับแต่ในการจะไปชนะหรือเสมออะไรต่างๆนี่ผมไม่มองครับ ผมมองผลประโยชน์ที่เด็กๆเราจะได้ มองผลประโยชน์ที่ทีมชาติไทยชุดนี้เราจะได้ ผมมองที่ฐานว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเขามีความแข็งแกร่งนะ เขาไม่ได้แพ้ทีมไหนเกิน1ลูก2ลูกเลย ในทัวร์นาเมนต์นี้เขาแพ้เพียงลูกเดียว นะครับไม่ใช่โดนถล่ม 3-0 4-0 5-0 ไม่มีครับ และยังสามารถชนะออสเตรเลียได้แค่นี้ก็ยอดเยี่ยมเลยครับ สมแล้วครับที่สื่อมวลชนเกาหลียกย่องทีม U19 ทีมนี้ว่ามีการเล่นชั้นสูง สามารถเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่อย่างออสเตรเลียได้คำพูดนี้ผมก๊อปปี้มาจากสื่อเกาหลีครับ